มัดผมก่อนน้อง ไอ้ยุบ
ขอดูตีลังกากลับหลังหน่อยได้ไหมครับ
มึงกล้าท้ากูเอาตีลังกากำลังเอาไม่เอาน้อง ไอ้เหี้ย กูจบใบกูจบกูจบใบเกษียณกูตอนนี้อะไรเหี้ยมา เออ พี่เป็นเกมไหมมึงนั่นแหละน้อง เอ้ยไม่เอาไม่เอาให้ทุกคนบอกไม่เอานะมึงดูดิเนี่ยกูอ่านข้อความมีแต่คนบอกไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เจอไหมไม่เอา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 เจอไหม ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมีแต่มีแต่ข้อความไม่เอานะ เฮ้ยถ้าไม่เอาถ้ามีคน
แอดเพื่อนผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยเหี้ยมันก็พิมพ์ชื่อมาน้องได้น้องขอบคุณห้าสิบบาทน้องเฮ้ยดูดิมีแต่คนบอกไม่เอาไม่เอาเจอดิไม่เอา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 เจอไม่เอาเต็มไปหมดเลยเจอไหม ไอ้อย่างงี้เขาไม่เอาอย่างงี้โมฆะหรือเปล่าน้อง เฮ้ยเนี่ยไม่มีคำว่าเอาสักคำเลยนะมึงดูดิไม่มีคำว่าเอาสักคำเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูยังเลี่ยงยิ่งกูยังเลี่ยงยิ่งสู้ชีวิตไอ้เหี้ย เอาเอาเออ กูไม่เคยตีลังกามาก่อนนะไอ้เหี้ย มา ขอพักเหี้ย แป๊บนะแป๊บนะ ขออะไรมาลองก่อนนี่ อย่าถูกคนเผาคนป่าเหี้ยอย่าถูกคนเผาคนป่า อย่าถูกคนป่าอย่าดูถูก
แอดเพื่อนผมหน่อยได้ไหมชื่อเซนดีโอ
ได้น้อง เก้าอี้ไม่ต้องเก้าอี้ไม่ต้อง เก้าอี้ไม่ต้อง เก้าอี้ไม่ต้อง อ่าได้อยู่กูเรียนมาแล้วน้องกูเคยเรียนมาแล้ว
เหาะให้ฟังหน่อย
กูเอา กูเอาหมอเดี๋ยวลองแล้ว คืองี้นะคืองี้นะ กูเอาหมอเนี่ยลองแล้ว กูเอาหมอเนี่ยลองแล้ว กูกล่าวไว้นะ กูกะกูกะไว้นะกูวางหมอนรองแล้วกูอาจจะตีลังกาให้ตัวกูแบบตกใส่หมอนนี้ กูกูกูแค่แค่ลำตัวกูแต่พอตกลงมาไอ้เหี้ยอันนี้มึงดูหมอนนะ มึงดูหมอนนะกูกะว่าให้ตัวกูเดี๋ยวลงตรงนี้มันจะได้เจ็บน้อย แต่ตอนที่กูลงมาตัวกูลงจริงกูปลอดภัยแล้วตัวกูอะแต่หัวกูอะ <laughs> อันนี้ลำตัวอยู่นี่แต่หัวกูอยู่ตรงนี้แล้วหัวกูกับพื้น ไอ้เหี้ย
แอดมาช้าจังเต้นเลย
พวกคุณคิดว่าคุณมีเงินแล้ว คุณจะใช้อำนาจการเงินมาก มึงคิดว่ามีเงินแล้วมึงสั่งอะไรกูได้เหรอน้อง มึงคิดว่ามึงแค่เป็นเงินมึงจะสั่งให้กูทำอะไรก็ได้เหรอน้องกูถามมึงหน่อยเถอะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับลิงป่าด้วยนะครับ กูไลฟ์ทุกวันนะเฮีย เออเอาให้กูเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปเลยเฮียเอาให้กูผ่าตัดไปเลยเฮีย กูประชดนะ
กระโดดตบยี่สิบครั้ง
คิดว่ามีเงินแล้วไอ้กูพูดไม่ขึ้นแล้วคำนี้เฮีย